รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มือไปด้านหน้าหัวไหล่กดลง อย่าอู้อย่าอู้
ถ้าทำงานด้านเนี้ย รูปร่างหน้าตามันเป็นเรื่องสำคัญ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยสุดสยาม season4 Reality Makeover กับการค้นหา brand ambassador ให้กับสยามเลเซอร์คลินิก จากผู้เข้าประกวดที่สมัครเข้ามามากกว่าพันคน ถูกคัดเลือกเข้าสู่รอบออดิชั่นทั้งหมด 300 คน ซึ่งในขณะนี้มีผู้ที่สามารถผ่านเข้ารอบแรกจำนวนถึง 111 คน
เราอยากแก้จมูก เราอยากทำคางให้หน้าเราดูดีกว่านี้ เราอยากลดน้ำหนัก ให้สวยกว่านี้ มันคือโอกาสของเรา วิดีโอเพื่อที่สมัครมาคิดว่าไม่ได้แล้ว แต่สุดท้ายแบบพี่เขาโทรมาน้องเข้ารอบนะ หนูคิดว่ามันคือจุดเปลี่ยน วันนี้ที่ได้มาที่นี่หนูขอแค่แบบว่า ขอให้โอกาสได้หนูได้ทำขอให้โอกาสให้หนูได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง และหนูรับรองค่ะว่าทุกบาททุกสตางค์มันจะไม่มีวันผิดหวังค่ะ เพราะหนูจะทำให้โลกรู้ว่าที่นี่ทำให้หนูเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ IQ ก้องสรุปวิชาภา และในตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่สตูดิโอคุณเล้งราชนิกรนะครับ ที่ต้นซุงอเวนิว และจากผู้เข้าสมัครทั้งหมด พวกเราได้คัดเลือกเหลือเพียง 111 คนเท่านั้น และในวันนี้ใครจะได้ไปต่อกับพวกเราในรอบต่อไป มาติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
ผู้เข้ารอบแรกทั้ง 111 คนนี้จะต้องทำการ workshop เพื่อให้คณะกรรมการได้พิจารณาถึงความเหมาะสมทางด้านการแสดงออก พฤติกรรม ทัศนคติ และบุคลิกภาพ โดยหลังจาก workshop ครบทุกคนแล้ว คณะกรรมการจะทำการคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมให้เข้าสู่รอบต่อไป
ก็เดี๋ยว น้องๆจะได้ร่วมกิจกรรมกับพี่เล้งเดี๋ยวกลุ่มหนึ่งเริ่มก่อนแล้วก็กลุ่มสองเดี๋ยวออกไปอยู่ข้างนอกกับพี่ไปตากแดดตากลม
แขนไม่ชนกันครับพี่ มาเลยขยายพื้นที่ได้ครับมาตรงนี้ได้มาตรงนี้ได้ ถอนหายใจได้ครับ ทำเสียงด้วยได้เลยครับ โอเคดันหัวขึ้นมาครับแล้วจับขึ้นมาเงยหน้าครับ ดีครับเงยหน้าครับ ไป หนึ่งแถวครับ แถวตอนหนึ่งแถวแถวตอนหนึ่งแถววิ่งวิ่งวิ่งหาที่ยืนให้ได้หาที่ยืนให้ได้เร็วเร็วเร็ว หาที่ยืนให้ได้ ดีครับ ขอบคุณครับ อย่าให้ชนกันนะครับอย่าให้ชนกัน ไม่มีเสียงกันนะครับถ้าเกิดมีเสียงเราจะได้ยินเสียงกันซิกแซกครับทุกคนซิกแซกตัดหน้าคนข้างหน้าครับตัดหน้าคนข้างหน้า ตัดหน้าให้เดินตัดหน้าคนข้างหน้าครับ เยี่ยมครับไปต่อครับปีที่10ครับ
และตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันกำลังละลายพฤติกรรมอยู่กับพี่เล้งนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานมากเลยแหละครับลองดูสิครับและตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันกำลังละลายพฤติกรรมอยู่กับพี่เล้งนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานมากเลยแหละครับลองดูสิครับ
ต้องอย่างนี้แหละ ฉันสวย ฉันสวย ฉันสวยกว่า ฉันสวย ฉันสวย เธอก็สวย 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 เขาก็สวยต้องอย่างนี้แหละ ฉันสวย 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 ฉันสวยกว่า ฉันสวย ฉันสวย เธอก็สวย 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 เขาก็สวย
และครับ
ตลอดทั้งวันกับกิจกรรมของผู้เข้าแข่งขัน 111 คนนี้ทำให้ทุกคนได้แสดงตัวตนอย่างแท้จริง ได้พบกับเพื่อนใหม่ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ดั่งเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขา
อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะจะไป ทำงานเบื้องหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหน้าตาคือไม่ได้เลย มีโอกาสที่จะได้ cast งานได้ audition แต่คือไปไม่ได้เพราะว่าหน้าตาไม่ให้ก็เลยจะมาเปลี่ยนแปลงเผื่อจะได้รับโอกาสบ้างอะค่ะขอบคุณค่ะ
รูปร่างพ่อแม่ให้มาภูมิใจครับ แต่หน้าตา สิวพ่อแม่ไม่ได้ให้มา เลย อยู่กับถูกกล่าวหาด่าว่าไอ้หน้าสิวไอ้หน้าปวก ไอ้หลุมดวงจันทร์
ที่เข้ามาประกวดโครงการ SLC จริงๆ คืออยากจะเป็นตัวอย่าง อยากเป็น แบบอย่างที่ให้ทุกคนได้ดูคือแนนเคยหนักถึง 94 รถมอเตอร์ไซค์ไม่รับทำที่วางขาที่พักขาเขาพัง คือขึ้นอะไรไม่ได้ต้องนั่งแท็กซี่อย่างเดียว จนวันหนึ่งเราคิดว่าเราไม่ใช่แล้ว เราต้องเปลี่ยนเราต้องปรับ จนวันนี้เราปรับมาถามว่าดีที่สุดหรือยังมันยังไม่ดีที่สุด แต่แนนเชื่อว่าทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปได้ โดยที่ตอนนี้ทุกคนมีพรสวรรค์เป็นของตัวเองของเรา 50% แล้ว ตอนนี้เรากำลังหาพรแสวงของทุกคนอยู่ ตอนนี้ต้องขอบคุณ SLC ที่มอบโอกาสให้พวกเราทุกคนได้มายืนอยู่ตรงนี้ ได้มาแสดงความสามารถของเรา แนนก็อยากจะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน และก็เชื่อมั่นว่าทุกๆคนพยายามเต็มที่แล้วค่ะ
เหตุผลที่มานะคะก็คืออยากมาเปลี่ยนบุคลิกภาพให้ดูดีขึ้นอยากมีความมั่นใจอยากใช้ชีวิตแบบคนปกติอยากเดินไปไหนก็ไม่ต้องแคร์สายตาใครอะค่ะเพราะหนูเชื่อว่าคนสวยอะมีโอกาสที่ดีเข้ามาเสมอแล้วก็วันนี้หนูอยากจะเป็นคนที่ได้รับโอกาสมากกว่าเป็นคนที่คอยโอกาสอะค่ะ
สวัสดีครับน้องนิกกี้จักรพงศ์มณิชาติ ตอนนี้เพิ่งจบเป็นนักศึกษาจบใหม่จากสาขาวิชา การบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นสาขานี้จำเป็นจะต้องมีการเจรจาต่อรอง ความมั่นใจมีแล้ว แต่ว่าบุคลิกภาพนี่สิไม่ค่อยดีเลย เพราะฉะนั้นอยากจะให้ SLC มาช่วย makeover ให้กับผมในตรงนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือผมคิดว่าหน้าตาดีเป็นสีแก่ตัว แต่ถ้าหน้าชั่วๆต้องมาสยามเลเซอร์คลินิกครับ เตรียมพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน First Impression คือหนทางสู่ความสำเร็จนั่นเองครับ และที่ผมอยากจะบอกว่าผมดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานรู้จักทุกคน และผมอยากจะเป็น brand ambassador ให้กับ SLC เพราะว่าผมอยากจะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ทำงานแล้ว หล่อเท่ดูดีมีสไตล์ไม่แพ้เด็กม.ปลายสวัสดีครับ
และแล้วการ workshop ของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 111 คนก็ได้สิ้นสุดลง ในช่วงหน้าทางคณะกรรมการจะพิจารณาคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมให้ไปต่อ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีคนต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อน ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สร้างความกดดันให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคนจริงๆ พักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับรายการสวยสุดสยามซีซั่น4 Reality Makeover สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC คุณผู้ชมกำลังชม รายการสวยสุดสยามซีซั่น4 Reality Makeover กับการค้นหา brand ambassador ให้กับสยามเลเซอร์คลินิก ซึ่งในวันนี้เป็นรอบแรกที่ได้ผู้ผ่านจากรอบออดิชั่นมาทั้งหมด 111 คน ในรอบแรกนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนได้ทำการ workshop ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต่อจากนี้ทั้ง 111 คนจะถูกคัดเลือกให้เข้ารอบที่ 2 ต่อไป โดยคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเห็นว่ามีผู้ที่สมควรผ่านเข้ารอบไปทั้งหมด 65 คน และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ที่ผ่านเข้ารอบที่ 2 ซึ่งมีจำนวน 65 คนด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุชีลาบุญญาศินี ชื่อเล่นแตงโมค่ะ ตอนนี้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกศิลปะการแสดงค่ะ เหตุผลที่อยากจะทำศัลยกรรมหรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ก็จริงๆด้วยความที่เรียนศิลปะการแสดง บวกกับร้องเพลงค่ะ คือร้องเพลงรับอีเวนต์ประกวดเวทีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะสุขอย่างไร ในเมื่อใจ ต้องไหว ต้องหวัน ก็คิดว่าจริงๆถ้าทำงานด้านเนี้ย รูปร่างหน้าตามันเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้อย่างน้อยเวลาคนที่เขาดูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงละครหรือว่าในเรื่องของทางด้านร้องเพลงเนี่ยอย่างน้อย หูฟังอะตาดูมันก็ต้องรู้สึกว่า เห็นคนที่เขาอยู่บนเวทีเขาดูดีเนาะอะไรเงี้ย มันก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่แบบว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะดูดีขึ้นอยากจะสวยขึ้นอยากจะมั่นใจ มากกว่านี้ถามว่าไปหลายเวทีไปหลายเวทีมาก แล้วทุกเวทีคือประสบการณ์หรือทุกอย่างที่พลาดมาส่วนมากจะพลาด ทุกเวทีเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แต่จริงๆลึกๆมันไม่ใช่อะเรารู้อยู่เรารู้แก่ใจอะว่าเราพลาดอะไรเรารู้อยู่ว่าแบบ ว่าเราไม่ได้สมบูรณ์พร้อมอะ ความมั่นใจมันเป็นสิ่งสำคัญมากกับการที่จะยืนในจุดๆนี้ค่ะ
ทั้ง 65 คนนี้ คณะกรรมการได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 กลุ่ม คือกลุ่มที่มีปัญหาด้านรูปร่างเป็นหลักจำนวน 25 คน กลุ่มที่ต้องปรับโฉมในบางจุดหรือบางส่วนจำนวน 16 คน และกลุ่มที่ต้องปรับโฉมเป็นพิเศษจำนวน 24 คน เมื่อแบ่งกลุ่มกันเรียบร้อย ผู้แข่งขันทั้ง 65 คนจะต้องทำการตรวจร่างกายเพื่อประเมินสุขภาพเบื้องต้น ในช่วงหน้าทั้ง 65 คนนี้จะต้องทำการ workshop อีกครั้ง พร้อมบททดสอบความสามารถสำหรับผู้ที่จะมาเป็น brand ambassador ให้กับสยามเลเซอร์คลินิก ที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน พักกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับรายการสวยสุดสยาม ซีซั่น4 Reality Makeover
ไป10 ทีลง มุดไปแต่หัวไหล่กดลง หัวไหล่กดลง ไปเพื่อน อย่าอู้อย่าอู้ ให้คลายตัวเองด้วยถอยไปอีก
สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก คอสเดน by SLC กลับเข้าสู่รายการสวยสุดสยาม season 4 Reality Makeover ในรอบที่ 2 ที่มีผู้เข้าแข่งขันผ่านเข้าในรอบนี้จำนวน 65 คน ซึ่งทั้ง 65 คนนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันคือ กลุ่มรูปร่างจำนวน 25 คน กลุ่มที่ต้องปรับโฉมในบางจุดบางส่วนจำนวน 16 คน กลุ่มที่ต้องปรับโฉมเป็นพิเศษจำนวน 24 คน หลังจากทั้ง 3 กลุ่มนี้ได้รับการประเมินสุขภาพกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะต้องทำการ workshop อีกครั้ง
งอข้อศอกครับทุกคนตอสวา สะบัดเข้ามา เยี่ยมทุกคน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20ขาขวายกครับ 1 2 3 เริ่ม4 5 6 7 8 9 10หันด้านหน้าทุกคนมาแล้ว 2 3 4 5 6 7ต้นไปขึ้น8 9 10
หลังจาก workshop เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้ง 65 คนนี้จะต้องเจอกับบททดสอบที่ท้าทายความสามารถ และเชื่อว่ายังไม่เคยมีใครทำมาก่อน นั่นก็คือการออกแบบนำเสนอไอเดีย และดีไซน์ทางด้านเครื่องแต่งกาย เพื่อให้คณะกรรมการได้พิจารณาในเชิงทางด้านรสนิยม แนวความคิด รวมไปถึงความมั่นใจ บททดสอบนี้ทำเอาหลายคนรู้สึกวิตกกังวลกันเลยทีเดียวค่ะ
ใส่เสื้อในวันนี้นะครับของผมก็เป็น The Sun and the Hope ครับ ก็คือแบบ Sun พระอาทิตย์ครับ เมื่อเรายามท้อแท้เมื่อไหร่อะครับ เราจงคิดว่าพรุ่งนี้จะมีเสมอแล้วก็พระอาทิตย์จะอยู่กับเราทุกวันนะครับ
ก็คือสไตล์เสื้อก็จะออกแนวแบบเซ็กซี่ก็คือหวังว่าถ้าในอนาคตได้เข้ารอบก็อยากจะมีหุ่นเซ็กซี่แล้วก็อยากจะแต่งตัวสไตล์ เว้าส่วนนี้ส่วนโค้งหน้าอกนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ตลอดทั้งวันผู้เข้าแข่งขันทั้ง 65 คนได้ใช้ความสามารถทุกอย่างที่มีแสดงให้คณะกรรมการได้เห็นกันทุกบททดสอบซึ่งเห็นได้ว่าไม่มีใครที่แสดงความท้อแท้หรือยอมแพ้เลยในรอบนี้ถือว่าสร้างความหนักใจให้กับคณะกรรมการจริงๆ เพราะในตอนหน้าทั้ง 65 คนนี้จะถูกพิจารณาว่าจะมีกี่คนที่สมควรจะได้ไปต่อและมีกี่คนจะต้องกลับบ้านไปก่อนห้ามพลาดกับรายการสวยสุดสยามซีซั่น4 Reality Makeover
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เคยทำ ไม่เคย